เอาเรื่องนี้หน่อยถ้างั้นน้องฝนนะ
ค่ะ
เรื่องดีเหมือนกันนะเรื่องที่สปสชเนี่ยที่เขาทำอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยใครที่มีใช้สิทธิ์บัตรทอง
บัตรทอง
บัตรทองมีสี่สิบสองอาการป่วยที่พบแพทย์ที่บ้านได้เลยไม่ต้องไปโรงพยาบาล
สแกนได้เลยใช่ไหม
ใช่
เออ
พบแพทย์ได้เลยไม่ต้องไปโรงพยาบาลอ่ะสี่สิบสองอาการป่วยอ่ะ
ค่ะ สี่สิบสองอาการป่วยนะ
อย่างเช่นนะ ข้อเสื่อมหลายข้อตาแดงจากไวรัสตาแดงอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะ
เนื้อเยื่ออักเสบวิงเวียนมึนปวดศีรษะอาหารเป็นพิษจากเชื้อแบคทีเรียอาการท้องร่วงกระเพาะลำไส้อักเสบจากการติดเชื้อ
ค่ะ
นะครับ ไข้ไม่ทราบสาเหตุนะความผิดปกติของระบบ การทรงตัวของหู
อือหือ
อันนี้บ้านหมุนได้ไหม โรคตากุ้งยิงตุ่มอักเสบเรื้อรังที่หนังตาการอักเสบของเยื่อบุตาการติดเชื้ออะไรต่างๆเหล่านี้สี่สิบสองอาการ
ได้ ค่ะ
ท่านไม่ต้องไปหาหมอ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านใช้โทรศัพท์
อืม
นะครับติดต่อไปหมอก็จะวินิจฉัยโรคให้ผ่านออนไลน์ครับ
ค่ะ
แล้วก็พอวินิจฉัยเสร็จปั๊บน่าจะเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นหมอก็สั่งจ่ายยาไปรับยาที่ร้านขายยา
ได้เลย
ข้างบ้านหรือส่งยามาให้ถึงบ้าน
ค่ะ
นี่สปสชนี่คือรัฐบาลจัดให้ประชาชนแต่ว่ายังจำกัดอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ผมกระตุ้นเร่งไปที่ท่านคุณหมอเจเด็ดคุณหมอครับ ต่างจังหวัดบ้านผมเขาก็อยากได้บริการนี้เหมือนกันนะครับ
เขาเรียก telemedicine เนาะ
เออยิ่งต่างจังหวัดนี่สำคัญมากนะครับ
ยิ่งกว่าสำคัญ เพราะว่าเดินทาง
ยิ่งกว่าคนกรุงเทพนะครับ
เดินทางลำบาก
คนกรุงเทพในใกล้ๆบ้านก็มีคลินิกนะครับมีร้านขายยานะครับมีโรงพยาบาลเยอะแยะนะครับ
ใช่ค่ะ หาได้ง่าย ค่ะ
แต่ต่างจังหวัดเนี่ยอยู่อยู่สมมติบ้านผมอยู่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ค่ะ
มีโรงพยาบาลของรัฐอยู่เฉพาะโรงพยาบาลอำเภอกับจังหวัด
ต้องเดินทางไกลใช่ไหมคะ
ถ้าต้องเดินทางไกลห้าหกสิบโลเจ็ดแปดสิบโลเก้าสิบโลบางทีเป็นร้อยในหลายพื้นที่เนาะ
อืม ค่ะ
เออ
ก็แกก็บอกว่าขอนำร่องก่อน
อย่านำร่องนานนะ
นำร่อง
<laughs> คืออย่างนี้ไม่ต้องนำได้ไหม
ค่ะ
นำร่องเพื่ออะไรอ่ะผมบอกเลยว่ามันดีแน่ๆคือมันดีทุกอย่างนะหนึ่งดีต่อคนป่วยเล็กๆน้อยๆไม่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับดีที่สองดีต่อสถานพยาบาล
ไม่ต้องไปแออัดอยู่ที่สถานพยาบาลเยอะๆ
พยาบาลก็ไม่ต้องหงุดหงิดโมโหเออ
เอ๊ะ ทำไมมองพยาบาลอย่างนั้นล่ะคะ
เอาไม่เธอไม่เห็นในออนไลน์เลยแกตวาดเสียงดังมากเลยออนไลน์แชร์กันตะพึดเลยวันนี้นะ
เพราะหงุดหงิดโมโห หรออืมกลายเป็นว่าอาชีพวิชาชีพพยาบาล
เป็นไรมาเนี่ยไปตามญาติมาไปตามญาติมันจะรู้ไหมเนี่ย
พอเราเห็นคนสวมหมวกพยาบาลชุดพยาบาล ตกใจกลัวทันที
บางคนบางคนเท่านั้นอ่ะเออ
แต่ก็นะ
อันนี้อันนี้เป็น
ไม่ได้ใช่ทุกคน
เป็นนโยบายที่ดีแน่นอนนะอยากให้ทำให้ครอบคลุมให้เร็วผมนี่ผมว่าเลิกระบบนำร่องได้แล้ว
ค่ะ อ่า
คือพอนำร่องเนี่ยมันนำร่องเฉพาะในพื้นที่และนำอยู่นั่นแหละ
Kick off Kick off ได้ไหม
เออมันทำทีเดียวไปทั่วประเทศไทยพร้อมกันเสียทั้งหมดเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าจะไม่ทำก็ไม่ต้องได้ไหม
อืม
เออเพราะมันไม่ต้องนำร่องแล้วเพราะเดี๋ยวนี้โดยระบบเทคโนโลยีมันไปถึงแล้วไง
ไปได้หมดใช้ใช้โซเชียล
เอ อ
ใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์
แล้วหมอกทมเนี่ยถ้าคนจะเข้ามาในระบบนี้เนี่ยคนอยู่เชียงใหม่ก็เข้าระบบนี้ก็ได้
เพราะเขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันคำว่าคลินิกมาติดตั้งในมือถือได้เลย ถูกไหมคะ
อืมใช่
แล้วก็พูดคุยเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชัน
ครับ
เนาะก็จะมีแบนเนอร์ผู้ป่วยกลุ่มโรคทั่วไปของสปสช คลิกเข้าไปเนี่ยก็มีช่องบันทึกข้อความ
อืม ครับ
สำหรับระบุที่อยู่การจัดส่งยารวมถึงอาการข้อมูลสุขภาพน้ำหนักส่วนสูงมีหมดเลย
อืม
ครบหมดทุกอย่าง
หรือเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องว่าที่ยังไม่พร้อมมาต่างจังหวัดอาจจะส่งยาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนี่
อืม ก็จากส่วนกลางได้ไหมล่ะ
ก็ใช้รพสต
เนาะ เออเออได้
เนาะ เออ
จริงๆก็ไม่น่าจะยากถ้าคิดจะทำอะเนาะ
อืม
ก็ได้อะเนาะพี่ถนอม
ครับ